อ่ะครับโอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี วโกทีวีด้วยนะครับแล้วก็กลับสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง GG SAOVS News นะครับผมอยู่กับ part ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับเอ ก็วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับ อ่าคลิปที่มีชื่อว่าจดหมายจากโปรดิวเซอร์นั่นเองนะครับอ่า ก็วันนี้อยู่กับ part ที่ หก แล้วนะครับผมก็ในที่สุดนะครับผมก็ ข่าว อ่าวันที่ หก ก็มาสักทีสลับของ Variant Showdown นะครับก็แน่นอน part ก่อน part ที่ ห้า ใช่ไหมก็ผมได้อัปเดตช่วงที่ผมกำลังอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมอ่านหนังสือ part อยู่ก็ตอนนั้นอัปเดตก็จริงๆรู้สึกว่าตอนนั้นที่เขาปล่อยมาเหมือนจะเป็นแค่รูปภาพประมาณหกรูปซึ่งเอาจริงๆ ในนั้นมันไม่ได้มีอะไรมากครับผมนอกจากว่าเอออธิบายสั้นๆแล้วก็รูปภาพซึ่งไอ้ part ห้า คือ ข่าวค่อนข้างสั้น นะครับผมก็ประมาณนั้นเลยซึ่งแน่นอนว่าข่าวรอบนี้ก็น่าจะสั้นเหมือนเดิมเพราะว่ารูปภาพที่มารอบเนี้ยมันมาแค่รูปภาพเดียวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยก็แล้วกันนะครับว่าเออสำหรับ ข่าวรอบเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับผมอ่ะก็แน่นอนอันนี้คือรูปภาพที่ทาง อ่า Sword Art Online Variant Showdown Official จาก Discord ก็โพสต์มาเลยนะครับผมเนาะก็อันนี้คือรูปภาพที่เขาปล่อยมานะครับผมก็ถ้าผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าแผนที่ที่เราได้เห็นเนี่ยคือแผนที่ใหม่นะเออนะครับผมจริงๆอ่าแผนที่ เอ โอ รู้สึกว่าตอนที่เราเล่นมันจะเป็นช่วงกลางวันใช่ไหมอันนี้คือเป็นช่วงตอนเช้านั่นเองนะครับผมจะสังเกตว่าสิ่งที่มีเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่อง damage ครับผมมีการกระจายมากขึ้นนะผมบางทีมีโอกาสติดคีย์แล้วก็ อ่า เหมือนเขารู้เหมือนเขาบอกว่า damage จะทำการกระจายมากขึ้นอ่ะอันนี้คือรูปภาพมันเองนะผมเนาะซึ่งระหว่างพูดเดี๋ยวผมจะเปิดรูปภาพค้างไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมานั่งอ่านด้วยกันกันเลยละกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการไลฟ์ต่อไปถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดอธิบายผิดหรือว่าลิ้นพลานไม่เข้าใจกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ part ที่แล้วก็คนดูเยอะมากก็สองร้อยกว่าคนก็ thank you แล้วกันที่อ่ะอย่างน้อย ยังมีใจรัก เกม Sword Art Online Variant Showdown อยู่ซึ่งหลายๆคนแบบบางคนทิ้งเกมนี้นะแต่สำหรับผมก็คือผมไม่สน ว่าเกมมันจะกากอะไรคือด้วยความที่ว่ามันเป็นมันเป็นเกม Sword Art Online อ่ะใจเรารัก เอส ไอ โอ อ่ะเราเล่นนะจริงๆบอกก่อนไอ้ Variant Showdown ถ้าเกิดสมมติมันมันไม่ได้ใช้ชื่อ Variant มันมันไม่ได้ใช้ชื่อ เอส ไอ โอ นะผมไม่เล่นหรอก เออผมไม่เล่นหรอกนะครับผมเนาะอ่ะก็จริงๆรูปภาพมันไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่า part ก่อนรู้สึกว่าเขาก็อธิบายไปแล้วเรียบร้อยนะว่าเออไอคอนรูปตัวละครก็เออชัดเจนมากขึ้นมีการเพิ่มระบบนั่นนู่นนี่อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งอ่านกันเลยละกันซึ่งแน่นอนผมก็ได้ทำการแปลไทยแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็อ่ะจดหมายจากผู้ผลิต part ที่หกสวัสดีทุกท่านที่เล่น SOVS นี่คือทาเคอุจิโปรดิวเซอร์ของ SOVS นี่คือการอัปเดตความคืบหน้าของเดือนเมษายนอ่ะสำหรับธีมรอบนี้ก็คือเป็นธีมที่มีชื่อว่าวิธีเล่นการต่อสู้อ่าสำหรับการรบใน SOVS ที่อัปเดตเราจะมุ่งเน้นไปที่ความเสียหายสูงสุดและความเร็วที่ชัดเจนเมื่อวางแผนการแก้ไขที่เราจะทำอ่านะครับผมเนาะก็คือเหมือนเขาเขาจะสื่อว่าเขาจะปรับเรื่องการโจมตีให้มัน smooth มากขึ้นเอางี้ดีกว่านั่นเองนะครับผมเนาะกล่าวอีกกล่าวอีกในหนึ่งเรากำลังหาวิธีที่ดีที่สุดในการปรับประสบการณ์การต่อสู้เพื่อให้คุณสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้นและเคลียร์การต่อสู้ได้เร็วยิ่งขึ้นดังนั้นเราพูดถึงประเด็นสำคัญบางประการเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในการรบใน SOVS ที่อัปเดตเราแสดงรายการฟังก์ชันโดยละเอียดแล้วดังนั้นหวังว่านี่จะทำให้คุณได้เห็นภาพดีขึ้นการต่อสู้ดำเนินเป็นเช่นไรนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะก็ก็คือตามที่เขาสื่อก็คือเขาปรับฟังก์ชันโจมตีให้มันตีแรงและเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ฟังก์ชันพื้นฐานสิ่งที่เขาอ่าบอกก็มีตามนี้คือใช้การโจมตีปกติและทักษะอย่างเต็มที่เมื่อโจมตีเมื่อจำนวนการโจมตี combo ของคุณเพิ่มขึ้นความเสียหายและความเสียหายจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณนั่นเองก็ตามปกติของเกมแนวต่อ combo เนาะอ่ะแล้วก็ต่อมาสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้มากขึ้นเมื่อคุณใช้องค์ประกอบองค์ประกอบพิเศษพวกมันอ่อนแอก็คือเรื่องอันอันนี้น่าจะเป็นอันนี้น่าประมาณแบบเรื่องธาตุนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาใช้สวิตช์เพื่อถอยและโจมตีพร้อมกันอันนี้ผมไม่รู้ผมนึกภาพไม่ออกนะครับผมเขาเขาบอกว่าเออใช้สวิตช์เพื่อถอยและโจมตีพร้อมกันอันนี้ไม่รู้ว่าอย่างไงนะเหมือนเหมือนถ้าผู้ชมจำรูปภาพอันนี้ได้ไหมที่มันเรียงกันสามคนนะผมว่าเขาน่าจะหมายถึงระบบนั่นแหละคือเหมือนเป็นการสวิตช์โจมตีทั้งพร้อมสามคนไปเลยแบบทำ damage เลยมานี้นะครับผมเมื่อทำสลับอ่าเมื่อสลับไทม์ไลน์สำเร็จทักษะของการสลับตัวละครจะเปิดใช้งานได้แล้วก็ต่อมาใช้ sidestep เพื่อหลบการโจมตีได้อย่างรวดเร็วก็หลายๆคนก็คงรู้ ด้วยเนาะว่าเออวิธีการหลบมันยังไงนะครับเมื่อดำเนินการขั้นอ่าเมื่อดำเนินการขั้นตอนทำเวลาสำเร็จโอกาสติดคีย์ของคุณจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาตามระยะเวลาที่กำหนดอ่ะแล้วก็ต่อมาเมื่อเกรด เอฟ เอส เอฟ เอส นี่รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเกรดไม่ตายใช่ไหมอ่ะคุณจะสามารถใช้ทักษะการตกแต่งอสูรพลังได้ แล้วก็ต่อมาเมื่อเกรดปลุกพลังเต็มคุณสามารถใช้การปลุกพลัง ซึ่งจะขยายความสามารถของตัวละครได้อย่างมากอ่ะอันนี้คือฟังก์ชันพื้นฐานนะครับผมก็แน่นอนหลายๆคนก็คงรู้กันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมจะอธิบายวิธีการต่อสู้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น saovs ที่โดยใช้อัปเดตประเด็นข้างต้นอ่ะก็ผมจะอ่านแบบ ให้มันเข้าใจ ง่ายๆแล้วกันนะครับอ่ะ สร้างความเสียหายให้มากขึ้น หากคุณสร้างความเสียหายมากขึ้นในระหว่างการต่อสู้ การเพิ่มจำนวนโจมตีและคอมโบของคุณจะเพิ่มทวีคูณความเสียหายเป็นกุญแจสำคัญอ่าคุณสามารถรักษาคอมโบได้ตลอดเวลาโดยการโจมตีอย่างต่อเนื่องแต่ใน saovs ที่อัปเดต การใช้ Awakening จะทำให้คอมโบของคุณไม่สิ้นสุด ดังนั้นคุณสามารถรักษาการโจมตีที่ทรงพลังได้ได้อย่างต่อเนื่อง อ่ะ อันนี้หลายๆคนคงรู้นะว่าเออพอเข้าสู่ Awakening ปุ๊บมันก็จะแบบเออโจมตีได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมเนาะก็ผมจะอ่านเอาที่มันสำคัญสำคัญละกัน นะครับผมเนาะตอนนี้นอกจากความท้าทายในการรักษาสมดุลของเกมอย่างเหมาะสม เรากำลังพิจารณาที่จะลดองค์ประกอบต่อไปนี้ในระหว่าง การปลุกพลัง cooldown ทักษะศูนย์แล้วก็เปลี่ยน cooldown ทักษะศูนย์นะครับผมก็คือมันเขาจะเอา cooldown ทักษะแล้วก็เปลี่ยน cooldown ออกนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาบนหน้าจอแก้ไขปาร์ตี้คุณสามารถจัดรูปแบบเพื่อใช้ประโยชน์ของจุดอ่อนประกอบคู่ต่อสู้ได้ นอกจากนี้เมื่อจัดเรียงสิ่งต่างๆ เช่น การ์ดความสามารถและชุดเกราะคุณสามารถทำได้โดยคำนึกถึงการเพิ่มพลังโจมตีอ่ะอันนี้คือข้อแรก ต่อมาข้อที่สอง เคลียร์การต่อสู้เร็วขึ้น เพื่อที่จะเคลียร์ในการต่อสู้ให้เร็วขึ้น คุณไม่เพียงพอพยายามสร้างความเสียหายไม่ให้มากที่สุดที่จะเป็นไปได้ แต่ยังต้องรักษาให้มีประสิทธิภาพด้วยอ่านะครับ หากต้องการโจมตีตัวละคร คุณลงสู่พื้นดินอย่างสม่ำเสมอสิ่งที่สำคัญในการต่อสู้คือด้วยเหตุนี้สวิตช์จึงจะเป็นวิธีการต่อสู้ประโยชน์อย่าง อย่างสภาพแวดล้อมใหม่นะครับ ก็เหมือนเขามาอธิบายปรับอะไรนิดหน่อย นะครับผมเนาะอ่าแล้วก็ต่อมานอกจากนี้เมื่อคุณใช้ sidestep เพื่อหลบการโจมตีหากคุณหลบไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญคุณสามารถเข้าใกล้คู่ต่อสู้ได้อ่าเราขอเราขอแนะนำให้ดำเนินการ time switch หรือ time step นอกจากจะเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ที่ได้เปรียบเปรียบเทียบเพิ่มเติมนะครับผม ก็อันนี้คือเนื้อหาคร่าวๆนะผมจริงๆพูดตรงๆ ไอ้สิ่งที่เขาพูดมาพูดตรงๆนะท่านผู้ชม เรารู้หมดแล้วเว้ย เออ คือเรารู้หมดแล้วเลยเว้ยว่าเออเกมเป็นไง คือเขาแค่จะพยายามสื่อสั้นๆว่าเออเดี๋ยวปรับให้มัน เล่นง่ายขึ้น แต่สำหรับผมการที่อ่านก็คือเผื่อบางคนลืมว่าวิธีการเล่นมันเล่นยังไงนะครับผมก็อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดที่เขาอ่าบอกนะครับผมเนาะแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอแปลก่อนนะ ขอแปลแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมมันมีอันหนึ่งที่ผมไม่ได้แปลนะ นะผมคือพูดตรงๆทั้งเนื้อหาไม่มีไม่มีเฮียและไม่มีอะไรมากนอกจากแนะนำการต่อสู้ อ่ะซึ่งเอาจริงๆปะ คือคนที่เล่นแบบจริงๆจังๆแบบผมเนี่ยแล้วหลายคนก็คงรู้ว่าโอเคคือกูกูรู้อยู่แล้วว่า เวลาจะกูเวลาจะหลบ step time step side step ทำไงจริงไหม เออนะครับผมคุณคิดอย่างไรสิ่งที่ฉันแบ่งปันในวันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เราทุกคนเชื่อว่าจะนำไปสู่ประสบการณ์การต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราอาจจะจำเป็นปรับการใช้งานใหม่เหล่านี้ขณะที่เปิดตัว เราแค่อยากจะบอกคุณว่าเราอยู่ไหนนะครับผมเนาะเมื่อ saovs กลับมาให้บริการอีกครั้งเราบอกว่าทุกคนจะมีเวลาง่ายขึ้นในการปรับแต่งกลยุทธ์การต่อสู้ของคุณนะครับผมเนาะการอัปเดตครับขึ้นหน้าต่อไปเรามีกำหนดในช่วงพฤษภาคมก็แสดงว่าโอเคเกมยังไม่เปิดนะครับผมก็ ช่วงซัมเมอร์ของญี่ปุ่นนะก็ประมาณเดือนอะไรประมาณเดือนเจ็ดใช่ไหมเดือนเจ็ดเดือนแปดอะไรประมาณนั้นแหละเออนะครับก็หลักๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อ่าเนื้อหา อัปเดตของ part ที่หกก็เป็นไงบ้างสำหรับ เนื้อหารอบนี้ก็เอาจริงพูดตรงๆมันไม่ได้มีอะไรมากเว้ยท่านผู้ชมนอกจากเขาแค่มาเหมือนเป็นการให้เรา มาทบทวนอีกรอบนึง ว่าโอเคเฮ้ยในการเล่นต่อ combo มันทำยังไงใช่ไหมเออเวลาจะ side step หรือ time step มันทำยังไงอะไรมานี้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคงั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับผมก็ถ้าเกิดคลิปนี้ใครมีอ่าความคิดเห็นตรงไหนก็สามารถมาเมนกันได้เลยก็คลิปนี้ผมก็ พูดได้แค่นี้แหละแน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีการโพสต์ในชุมชนเพิ่มเติมด้วยกันละกันเนาะโอเคนั่นก็ไปแล้วผมบ๊ายบายครับบ๊าย